สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Ruroc ตอนนี้นะครับ มันก็ อันนี้ติดง่ายบอกปุ๊บ แค่อ่ะมันก็ดูดเข้าไปเอง สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่ Motozilla หาดใหญ่อีกแล้วนะครับ ก็หลายๆรอบเนี่ยเรารีวิวหมวกที่เป็นหมวกตลาดเนาะยี่ห้อทั่วไปที่เราขายกันอยู่เช่น เอช เจ ซี เอ จี วี อ่า Nitec Just One นะครับ Scorpion ทีนี้เนี่ยเรารอบนี้ผมมีหมวกที่กำลังเป็นกระแสแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตลาดบ้านเรามาให้เพื่อนๆดูกัน ก็ตัวนี้นะครับ มันเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่าเห็นตัวนี้ไหมครับ อาร์ อาร์ Ruroc นะครับ Ruroc Ruroc เนี่ยมันเป็นหมวกของประเทศ อังกฤษนะครับ หลักๆแล้วจริงๆเขาเริ่มมาจากหมวกสโนว์บอร์ดซึ่ง มันทำให้รูปร่างของหน้าตาของเจ้า Ruroc เนี่ยไม่ค่อยเหมือนหมวกที่ เราใส่กันปกติทั่วไป มันจะเขาจะเรียกสไตล์นี้ว่าเป็นหมวก street นะครับ หมวกถนน คล้ายๆพวก เอ็ม ที Street Fighter หรืออะไรประมาณนี้ ซิมสัน ตัวที่รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นชื่อ Atlas นะครับ Atlas สองจุดศูนย์ นะครับ Atlas สองจุดศูนย์ ซึ่งปัจจุบันตกรุ่นแล้วอ่าอย่างนี้มันมี สามจุดศูนย์ เพิ่งออกมานะครับ แต่ว่าความต่างของมันเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ย ใกล้เคียงมาก มันปรับแค่การใช้งานนิดหน่อยเท่านั้น แล้วก็ลายที่ผมได้มานะครับ ชื่อ Eagle นะครับ Eagle ลาย นกอินทรี โอเค ทีนี้ ตัว Ruroc เนี่ยมันแปลกไง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า คือ Ruroc เนี่ย ถ้าผมอ่านสเปคนะครับ ถ้าไม่ผิดคือมันเป็นหมวกทุกตัว แม้กระทั่งไม่ไม่โชว์ลายคาร์บอน มันก็จะเป็นหมวกคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอนที่ใช้ในอากาศยานนะครับ เกรดอากาศยานอากาศยาน ซึ่ง ตัวนี้เนี่ย เว็บแรกเลยกล่องนะครับ กล่องเขา packaging ดีมากนะครับ กระดาษเนี่ยแข็งครับ แข็งมาก แล้วก็ดีไซน์ของการใช้นะครับ เดี๋ยวลองดูปุ๊บเปิดขึ้นมาเห็นนะครับเราจะเปิดจากข้างเนาะ แล้วก็เปิดข้างบนปุ๊บตรงนี้มี ฟองน้ำกันกระแทกอยู่ ข้างล่างก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกนะครับ หมวกอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเราดูหมวกกันทีหลังเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ในหมวกก่อน ซึ่งโอเค ในกล่องนะครับ เวลาเราได้มาก็จะมี ในนี้มีชิลดำ ตัวติดหมวกจริงๆมันชิลใสมาเนาะ แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นประหลอดไปละ เดี๋ยวเปิดมามันจะเป็นประหลอด แล้วชิลใสผมก็ถอดไปละ ก็จะเป็นชิลดำนะครับให้มา ความแปลกของหมวกให้เห็นจากชิลก่อน เห็นไหมครับ ตัว shield เนี่ยมันทรงไม่เหมือนหมวกทั่วไปเนาะ มีเว้าจมูกตรงนี้เยอะมากนะครับ shield เนี่ยความหนาค่อนข้างใช้ได้เลย ผมว่าน่าจะสักประมาณ สามมิลลิเมตรถึง สี่มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็น shield ที่มีความหนามากนะครับ แล้วก็ มี pin lock ปกตินะครับ ด้านหลัง มี ตัวเว้า pin lock ปกตินะครับในนี้ มี shield ดำ มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ให้สติกเกอร์มาเป็นรุ่นนะครับ Atlas แล้วก็ยี่ห้อ Ruroc สติกเกอร์รูปหมวกนะครับ ตัวโปสเตอร์ เดี๋ยวให้ดูโปสเตอร์เขา วันนี้เป็นโปสเตอร์โฆษณาตัว สองจุดศูนย์ นะครับ คาร์บอน ก็เป็นโชว์ลายคาร์บอนสีด้านนะครับ สีด้านเรียบๆ เห็นหมวกกันแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูตัวจริง คือเรามาดูตัวจริงกันดีกว่า อยู่ในนี้ ตัวจริงของหมวกเนี่ย ปุ๊บ Atlas สองจุดศูนย์ Eagle นะครับ ลายอินทรีคาดสีทองนะครับ ตัวนี้ใส่ชิล ชิลสีลุ้งมาแล้ว เป็นลุ้งลุ้งม่วงๆหน่อยนะครับ ก็ให้ดูก่อนเลยด้านนี้ ผมผมไม่ชอบหมวกที่ด้านนี้มากเวลาถ่ายรูป เราจะเห็นว่าหมวกมันไม่ใช่หมวก aero ยาวๆนะครับ มันเป็น แต่ว่าทรงมันเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากเวลาถ่าย มันจะมีสปอยเลอร์ เพื่อเพิ่มความสปอร์ต ไม่นั้นมันจะดูเป็นหมวกพวกแบบ custom ไปซะทีเดียว มีสปอยเลอร์นะครับ ถ้ามาดูด้านหน้า อันนี้จะดุมาก อันนี้ look ด้านหน้าของเขานะครับ ช่องลมนะครับ ช่องลม สไตล์หมวก street นะครับ เป็นช่องลมใหญ่ๆ แล้วก็โชว์ความดุของหมวกนะครับ มีช่องลม มีครีบเป็นช่องลมด้านข้าง อันนี้ เหมือนครีบปลา คล้ายๆแบบเหงือกปลาฉลามอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ช่องลมบนนะครับ ช่องลมบนตรงนี้ เรามาดูความพิเศษของหมวก Ruroc นะครับ จุดขายเขาอยู่ตรงนี้ด้านใน ตัว ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า Fitlock Fitlock คืออะไร Fitlock คือเซตเนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก แต่มันเป็นแม่เหล็กที่ มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความ คือมันแกะไม่ได้นะครับ มันแกะไม่ได้ง่ายๆ คือ เนี้ยเขาเอาไป test ผมดูใน YouTube เขาไป test ยกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาสลิงแขวนกับรถ จี เอส ปรากฏว่ามันยกรถ จี เอส นะครับ จี เอส เอ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขึ้น แต่ว่าความแปลกของเขาคือแค่เรา จับสลักแดงๆนี้แล้วก็ดึง ปุ๊บ มันหลุดละ ความแข็งแรงเนี่ย ต้องเรียกว่า เอ่อ เราแทบจะนึกไม่ถึงเลยว่าไอ้แม่เหล็กตัวนี้เนี่ย มันจะแข็งแรงได้ขนาดยกรถได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสหลุดเนี่ยแทบไม่มี แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง fitting ของหมวก ถ้าเห็นทางเข้าของหมวกนะครับ นี่นวมเนาะ โอเค จะเห็นว่าทางเข้าเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนี่ไซส์ M นะครับ ผมใส่ไซส์ M ทางเข้าเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เอง ให้นึกถึงถ้ามีใครเคยลอง Just One เจ จี พี อาร์ ให้นึกถึงอารมณ์นั้นนะครับ ยัดหัวให้เข้าข้างในให้ได้ แล้วข้างในมันจะใส่สบาย อันนี้คือ Ruroc มันเป็นสไตล์นั้นเลย โอเค นี่คือด้านในหมวกนะครับ เรามีด้านหลังอีกนิดนึง ตัวนี้เนี่ย เขาทำมาให้กับระบบบลูทูธของเขาเองที่ชื่อว่า Shockwave นะครับ Shock Shockwave เนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัว Smart เอช เจ ซี เป็น Built-in Bluetooth นะครับ หรือคล้ายๆพวก Shoei เอส แอล เอส อาร์ แอล นะครับ เป็นระบบของบลูทูธของ Shoei ทีนี้เนี่ยเขาก็ถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็ใส่บลูทูธของเขา แล้วก็การควบคุมเขาอยู่ตรงนี้หมดเลย ข้างในก็จะมีที่ต่อแจ็คสำหรับหูฟังกับ ไมค์ไว้หมดแล้วเนาะ โอเค ตัวนี้ด้านในนะครับ ด้านนอกที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือเรื่อง ตัวนี้เนื่องจากมันเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ต่างกัน หนึ่งจุดศูนย์ ยังไง ตอนแรกผมก็ดูแทบไม่ออกเนาะ อันแรกเลย สปอยเลอร์ยาวขึ้นนิดนึง อันนี้คือ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นี่ผมยังไม่ได้ดู detail ว่ามันยาวขึ้นกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมเคยใส่ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ หนึ่งจุดศูนย์ ชิวถอดยากมาก สองจุดศูนย์ เนี่ย อ่า สองจุดศูนย์ เนี่ยแค่ปลด ปลดล็อกตรงนี้ หมุนล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงชิวออกมาได้เลย แล้วก็ใส่ชิวใหม่เข้าไป แต่ว่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เราต้องพกหกเหลี่ยมหนึ่งจะเปลี่ยนชิว ก็ต้องขันหกเหลี่ยม แล้วก็ใส่ชิวใหม่เข้าไป แล้วก็ขันเข้านะครับ อันนี้คือ สองจุดศูนย์ ที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ช่องลมปากนะครับ ก็จะมีช่องลมเปิดด้านใน อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน มันจะอยู่ด้านในนี้ อ่า ระบบ ระบบนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับหมวกหลายๆยี่ห้อ เช่น Scorpion เอช เจ ซี เนาะ เอ จี วี การเปิดปิดช่องลมจากด้านในนะครับ หมวกตัวนี้เนี่ยผมใส่มาสักน่าจะประมาณครึ่งปีได้ละ ก็ความรู้สึกนะครับ มันเป็นหมวกที่มีความ ว่าไงดีล่ะ มันแตกต่างกับหมวกที่ใส่ปกตินะครับ จุด จุดที่ชัดที่สุดคือเรื่อง เรื่องมุมมอง นี่คือมุมมองของหมวกครับ เวลาหน้าเราอยู่ตรงนี้ ให้นึกว่าหน้าเราอยู่แถวนี้นะครับ เวลาเราใส่หมวกเข้าไปเนี่ย เวลามองเนี่ย เราจะไม่เห็นกรอบนี้เลย เราจะไม่รู้สึกว่ามันมีกรอบของหมวกหรือว่าขอบของหมวกเนี่ยอยู่เลย เหมือนกับว่าหน้าเราเนี่ย ตาเราเนี่ยจะเห็นทุกอย่างโดยรอบโดยไม่มีอะไรมาบังเลยนะครับ อันนี้คือ จุดเด่นของเขาที่ผมเจอเลยนะ แล้วก็ชอบมากก็คือเหมือนกับว่าใส่หมวกไปแล้วเนี่ย อ่า เรา เรามองได้ง่ายมากเลย หันซ้ายหันขวามองง่ายมากเลย โดยไม่มีอะไรบังอยู่นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของตัว ตัว Ruroc ที่ผมชอบ แต่ว่า อ่า อีกเรื่องนึงคือความนิ่ง ก็เป็นหมวกที่ใช้ความเร็วได้ สูงประมาณหนึ่งเลย โดยที่ยังนิ่งอยู่ ถ้าเราสังเกตคือเรื่อง เรื่อง aerodynamic เขานะครับ คือหมวกมันสั้นนะครับ หมวกมันสั้น แล้วก็ด้วยทรงที่เป็นทรงมนๆ คล้ายๆพวกอัลฟาอะไรพวกนี้ หันซ้ายหันขวาง่าย หันซ้ายหันหันขวาง่ายนะครับ แต่ว่า ข้อเสียของเขาที่ผมเจอ อ่า นะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องเสียงลม เสียงลมอันนี้คือ อ่า ถือว่าอยู่ในระดับถ้าให้เต็มสิบเนี่ยน่าจะอยู่ความดังอยู่ประมาณระดับแปดซึ่งสำหรับผมเองถือว่าดังค่อนข้างดังมากนะครับเสียงลมมันเข้าแบบเหมือนมีพัดลมแรงๆมาเป่าอยู่ข้างเราตลอดนะครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องการเก็บเสียงภายนอกของหมวกอย่างเช่นเสียงรถเสียงท่อนะครับมันจะเข้าจะเข้าไปในหมวกง่ายแล้วเราฟังไปเรื่อยๆแล้วสักพักเราจะอื้อๆนิดนึงนะครับในหมวกนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสำหรับเจ้า Ruroc ตัวนี้ <coughs> สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Ruroc ตอนนี้นะครับมันก็ลักษณะคือเป็นการออเดอร์นะครับเป็นการออเดอร์สินค้าจากทางบริษัทเขาทางอังกฤษนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเราออเดอร์มาปุ๊บเราต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งมันจะมีภาษีอยู่ซึ่งประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณหนึ่งในสามของราคาหมวกนะครับก็จะเป็นภาษีของเจ้าหมวกใบนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณกดมาได้ หมื่นห้าพัน เนาะภาษีก็อยู่ประมาณ ห้าพัน เนี่ยแหละเตรียมตัวไว้เลยสำหรับเจ้า Ruroc ใบนี้เดี๋ยวผมลองใส่ fitting ให้ดูแล้วกันว่าใส่แล้วหน้าตาเป็นยังไงปึ๊บนี่ครับแคบนิดนึงอันนี้ติดง่ายว่ะปึ๊บแค่หามันก็ดูดเข้าไปเองโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Ruroc Atlas สองจุดศูนย์ นะครับก็ที่เอามาให้รีวิวกันวันนี้เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนในกลุ่มหมวกกันน็อคพูดถึงเจ้าตัวนี้เยอะนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับเข้าไปใน ruroc ดอท คอม แล้วกดลองกดสั่งดูก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ